สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องKaLaLandนะครับ วันนี้บอนไซตาลดินมีปัญหาเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางกันครับ ตาลที่ผมปลูกไว้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ ดินมันเป็นเชื้อราหรือเป็นเชื้ออะไรไม่รู้นะครับ ขาวๆขาวๆเป็นเหมือนเกลือเป็นเหมือน นะครับ แล้วอาการก็เหมือนไม่สมบูรณ์เหมือนใบจะเหลือง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนดินนะครับ อันดับแรกเลยก็เอามะพร้าวนะครับมะพร้าวสับ ลงไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ดินมันแน่นนะครับแล้วก็ เอาดินตามลงไปนะครับ อันนี้คือแกบขี้ไก่นะครับแกบขี้ไก่หรือขี้วัวนะครับลงไปแล้วก็เอาดินทับสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ผสมปูนขาวไปสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ ผสมปูนขาวนะครับป้องกันเชื้อราป้องกันแมลงนะครับแต่อย่าไปใส่เยอะเหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไป เอาออก ต้นนี้ก็อายุประมาณสัก2 ปีนะครับหรือ2 ปีกว่าๆนี่แหละครับ รากก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในกระถางนะครับ ถ้ามันอยู่กับดินเนี่ยรากคงจะหลายเมตรนะครับอายุขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วก็ รดน้ำตามปกตินะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอดูอาการนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงจะดีขึ้นหรือ จะเลวลงนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับช่องKaLaLandครับสวัสดีครับ